สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official ครับมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้เพราะว่า ลาคุณครูมามื้อนี้มาเฮ็ดรถพี่น้องครับมาเฮ็ด นี่ครับรถเกี่ยวกับแอร์ครับรถนี่ครับรถนอนนี่แหละพี่น้องนะครับ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลัง เบิ่งอยู่นะครับว่ามันเป็นแบบใดไปพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ มาจอดอยู่ที่ร้านแล้วนะครับ มาจอดอยู่ที่ร้านแล้ว สิพาพี่น้องมาชมเบิ่งนะครับ นี่นะครับพี่ช่างเรากำลังดูอยู่
สิบ่ใส่ใต้เนี่ย
นะครับพี่ช่างเรากำลัง
ออกความคิดได้ไหม
กำลังประมวลประมวลอยู่นะครับ อันพี่อันล็อกอันล็อกกล่องไฟให้ผมนำแหน่นะครับแล่นอยู่รวยๆอยู่นำ
นี่บ่
<laughs> แม่น
อันนี้บ่
แม่นครับ เลี้ยวแหน่บ่ได้ดอก <laughs> เขาเจ้าขันไว้บ่ดี มันเลยบ่
อันนี้เขาจะปิดตรงลงสิบ่
เอาไว้จั่งซั้นก็ได้ครับเพราะว่าห่าได้เอาของใส่ข้างในมันสิ
แบบเพียงไว้สิบ่
แม่นครับ
เวลาใส่หลังคา
แม่น อ๋อสิได้ใส่ อั่น ไปฮอดพู้นแม่นบ่ครับสิได้บุไปฮอดพู้นแม่นบ่
จังว่านี่แหล้วสิใส่จั่งซี้บ่ปิดจั่งซี้บ่
คัน
ตกลงมาจั่งซี้บ่
คันปิดตรงมันสิบ่ อั่น เสียพื้นที่บ่ครับห่าได้ใส่ของใส่หยัง ตอนนี้พี่ช่างเรากำลังพิจารณานะครับผม
เฮ็ดจักเสียงครับ ก็จังว่าเจ้าสิยิงได้จั่งใด
ตอนนี้เรา อยู่ที่ร้านนะครับ นะครับอนุส
ไปแล่น
การ
ไม่เป็นไร
การเบาะ นะครับผมพี่น้องอยู่ อ่า อำเภอกุมภวาปีนะครับจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
บ่ตัวฉากเรายิงเอาก็ได้
นะครับ นี่แหละครับพี่ช่างเรากำลัง พิจารณาอยู่ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ
ปีกออกมันสิบ่เพิ่มความกัน
คือร้านจะติดถนนใหญ่เลยนะครับร้านติดถนน ถนนเส้นอ่า เลี้ยวอ่าจากอ่าแยกไฟแดงนะครับพี่น้องกุมภวานะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสิไป อ่าศรีธาตุ นะครับสิไปทางนี้ล่ะนี่ครับเส้นนี้นะครับแล้วร้านจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ทำได้หมดนะครับบ่ว่าสิเป็น นะครับทุกอย่างครับ แต่งรถแต่งขายรถนอนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างคือทำได้หมดนะครับคือมื้อมื้อนั้นนนท์มาก็ สิมีรถตู้คันหนึ่งนะครับจอดอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเฮ็ดเป็นรถบ้าน นะครับ นี่แหละครับผม ของเราก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องเรา บรรยากาศตอน เช้าๆนี่นะครับนี่ครับหน้าร้านจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจบันเถาะ พี่น้องแถวนี้อยากเฮ็ดบันเถาะครับ มันก็จะทำให้เสร็จ เสียให้แล้วนะครับบ่เกิน สองสาม มื้อเขาสิได้ฟ้าวกลับไปซ้อมนำหมู่นะครับพี่น้องขออนุญาตคุณครูเพิ่นมานะครับเพราะว่ามันจะได้ใช้งานเนาะนะครับจะได้ใช้งานจริงเวลาเราออกงานเราเดินสายถ้าเราได้ออกงานแล้วมันจะไม่มีเวลาทำ นะครับถ้าเราออกงานแล้วเราจะบ่มีเวลาเฮ็ด นะครับ นี่ครับตอนนี้พี่ช่างกำลังวัด วัดระยะ ทั้งแอร์พี่น้องแอร์ครับ แอร์ตัวนี้ก็ คอมแอร์คอมเพรสเซอร์ข้างบนนะครับมันพัง นะครับคอมเพรสเซอร์ข้างบนตรงหัวข้างบนมันมัน มันพังเนาะเราก็จะได้เฮ็ดตัวนี้พร้อม นะครับ นี่ครับ บัดนี้ก็ เฮ็ดเฮ็ดตัวนี้แล้วก็สิไปเฮ็ดสิได้ไปขนส่งอีกเดะครับพี่น้องบัดนี้จะได้ไปขนส่งไป ไปเฮ็ดใบครับ ไปทำใบให้มันถูกต้องแหมพี่น้องไปเฮ็ดใบให้มันถูกต้องไปขอใบอยู่ขนส่งนะครับอ่าเป็นตู้ทึบ นะครับไปขอใบอยู่ขนส่งนะครับ เราก็สิเดินยามเราเดินทางเราก็สิได้สบายใจเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เดินทางเราก็สิได้สบายใจแล้วก็ <coughs> พ้อด่านพ้อหยังจั่งซี้เราก็จะได้ ผ่านแบบสบายสบายนะครับเพราะว่าเรา อ่าได้ใบจากขนส่งอย่างถูกต้องนะครับพี่น้อง เพราะว่าเดินสายอ่าเดินสายทัวร์ เกือบทุกจังหวัดนะครับพี่น้องนะครับภาคอีสานครับลงกทมกทมได้ลง นะครับก็ต้องทำให้มันถูกต้องนะครับเราก็จะได้ไปง่ายสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่แหละครับพาพี่น้องมาเบิ่งประมาณนี้เดี๋ยวถ้า พี่ช่างเราทำเสร็จแล้วยังไงจะมาอัปเดต นะครับให้พี่น้องได้รับชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องในอีกจักช่องหนึ่งกันแล้วกันเด้อขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ